สวัสดีครับ ผมนายอภิชาติ หมื่นเมือง เลขที่ สิบเอ็ด มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสิบ นะครับ วันนี้จะมาสอนเอ่อเรื่องลิมิตและความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับผมข้อที่หนึ่งนะครับ วิธีทำนะครับ เราจะเขียนจากโจทย์ก่อนนะครับผมโจทย์ให้มาคือลิมิต ที่ x พุ่งเข้าหาลบสองนะครับ สาม x กำลังสองลบห้า x บวกด้วยสี่ครับผม นะครับแล้วก็ต่อมา เราจะกระจายลิมิตเข้าไปให้พวก สาม x กำลังสองลบห้า x บวกด้วยสี่นะครับผมจะได้ดังนี้ครับผม ลิมิต สาม x กำลังสอง โดยที่ x พุ่งเข้าหา ลบสองนะครับผม ต่อมาลบด้วย ลิมิต ห้า x นะครับผม โดยที่ x พุ่งเข้าหาสอง เปลี่ยนก่อนแป๊บนึงนะครับอันนี้ข้อสอง ต่อมา บวกด้วย ลิมิต สี่ โดยที่ x พุ่งเข้าหาลบสองนั่นเองนะครับ ต่อมา เราจะ diff นะครับผม diff ที่เอาลิมิตออกมานั่นเองนะครับ ขออภัยครับเราจะเอา ดึง ตัวเลขออกมา นั่นเองนะครับ จะได้ดังนี้ก็คือ สาม ลิมิต x กำลังสอง โดยที่ x พุ่งเข้าหาลบสอง ลบกับ ห้า ลิมิต x โดยที่ x พุ่งเข้าหาลบสองครับ แล้วก็บวกด้วยสี่ เมื่อเราดึง เราดิฟออกมาแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับเรา จะเอ่อ เอาลบสองเข้าไปแทนค่าลิมิต x นะครับผม จะได้ดังนี้นะครับก็คือ สาม ลบสองกำลังสอง ลบด้วยห้าคูณด้วยลบสองนั่นเองนะครับผม แล้วบวกด้วยสี่ นะครับเราจะได้เท่ากับ ในเมื่อบวกลบแล้วเรียบร้อยนะครับเราจะได้เท่ากับ ยี่สิบหกนั่นเองนะครับผม ต่อมาเป็นข้อสองนะครับ ต่อมาเป็นข้อสอง เราจะเขียนลงไปก่อนนะครับ คือ ลิมิต ลิมิต เอ่อ สอง x บวกด้วยสี่กำลังสาม สองลบห้า x กำลังสี่โดยที่ x พุ่งเข้าหา พุ่งเข้าหาหนึ่งนะครับผม ดังนั้นเราจะ เทคลิมิตเข้าไป ลิมิต สอง x บวกด้วยสี่กำลังสาม ส่วนด้วย สอง ลิมิต สอง เอ่อ ลบด้วยห้า x กำลังสี่ โดยที่ x พุ่งเข้าหาหนึ่งทั้งคู่ จะโดยที่ x พุ่งเข้าหาหนึ่งทั้งคู่นะครับผม ต่อมานะครับ เอ่อ เราจะทำการ ใส่วงเล็บลิมิตทั้งคู่ก่อนนะครับผม ลิมิต สอง x บวกด้วยสี่ นะครับผม โดยที่ x พุ่งเข้าหาหนึ่ง ส่วนด้วย ลิมิต ห้า เอ้ย ขออภัยครับ สอง ลบด้วยห้า x กำลังสี่นะครับ โดยที่ x พุ่งเข้าหาหนึ่งเช่นกัน อ่ะ ทีนี้เราจะแทนค่า ลิมิตที่ x พุ่งเข้าหาหนึ่งลงไปใน x นะครับผม ของวงเล็บที่ ที่มีค่าติด x อยู่นั่นเองนะครับ เราจะได้ดังนี้คือ สอง คูณด้วยหนึ่ง บวกด้วยสี่กำลังสาม ส่วนด้วย สองลบห้า คูณด้วยหนึ่ง กำลังสี่นั่นเองนะครับผม สองคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับ บวกด้วยสี่ เราจะเป็นหก หกกำลังสาม ส่วนด้วย อ่า ห้า อ่า ห้าคูณหนึ่งเท่ากับห้านะครับผม ลบด้วยสองเท่ากับลบสามกำลังสี่ ในเมื่อหารออกมาแล้ว เราจะได้ค่าเท่ากับแปดส่วนสามครับผม นี่คือคำตอบนะครับ ถัดมาก็จะเป็นอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะครับผม โจทย์ให้มาก็คือจงหาจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ของฟังก์ชันนะครับผม เอ่อ f(x) เท่ากับ สอง x กำลังสาม ลบด้วย สาม x กำลังสอง ลบด้วย สิบสอง x บวกด้วยสาม เราจะมาทำเป็นขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ที่หนึ่งนะครับผม อ่า เราจะหาค่า หาค่าวิกฤต จากสมการ f prime x นะครับผม เท่ากับศูนย์ อ่ะ ต่อไปนะครับ จาก f x นะครับผม สอง x กำลังสาม ลบ สาม x กำลังสอง ลบด้วย สิบสอง x บวกด้วยสามนะครับผม อ่ะ มา f prime x นะครับ เท่ากับ ในเมื่อเรา อ่า f prime x ก็คือเรา diff มาหนึ่งครั้งนะครับผม diff อ่า สอง x กำลังสาม เราจะได้ หก x กำลังสอง diff สาม x กำลังสอง เราจะได้ หก x นั่นเองนะครับผม ลบด้วย อ่า สิบสอง x นะครับ ก็คือ x กำลังหนึ่ง เรา diff ออกมาเราจะได้ สิบสอง x ก็จะหายไป แล้ว อ่า สาม สาม เป็นค่าคงที่เมื่อ diff ออกมาจะได้เท่ากับศูนย์นะครับ เราจึงไม่ใส่ลงไป ต่อมานะครับ เรา อ่า เราจะดึงตัวร่วมออกมานั่นคือ หก นั่นเองนะครับผม เราจะดึงตัวร่วมออกมาก็คือ หก ได้ x กำลังสอง ลบ x ลบด้วยสองนะครับผม ดึงตัวร่วมออกมาเสร็จปุ๊บ ใช่ไหมครับ เราจะใส่คือถ้า f prime x เท่ากับศูนย์ จะได้ หก x ลบสอง คูณด้วย x บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์ เราจะได้ก็คือได้ x ออกมาแล้วนะครับ ดังนั้น x เท่ากับลบหนึ่ง แล้วก็สองนะครับ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่สอง เราจะวาด เส้น จำนวนนะครับผมเส้นจำนวนเพื่อ หาตำแหน่ง ของค่าสูงสุด และค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับผม เราจะมาวาดกราฟกันแล้วนะครับอ่า ไม่ใช่กราฟนะครับขออภัยเราจะมาหาค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ของ x ที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับผม แรกเลยครับตีเส้นออกมา ที่เราค่าได้ก็คือเมื่อกี้ก็คือลบหนึ่ง และสองนั่นเองนะครับ f prime x นั่นเองนะครับ นี่ก็คือค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับผม อ่ะเราจะเห็นได้ว่า ถ้า f(x) x prime x นะครับณ x เท่ากับลบหนึ่ง เปลี่ยน จากบวก เป็นลบ แสดงว่า แสดงว่า f หนึ่ง เป็น ค่าสูงสุดสัมพัทธ์นั่นเองนะครับ ของ f นะครับผมเป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์ของ f สัมพัทธ์ ของ f นั่นเอง และถ้า f prime x นะครับณ x ขออภัยครับ x เท่ากับสอง เปลี่ยน จาก ลบเป็นบวกนั่นเอง แสดงว่า f สอง แสดงว่า f สอง เป็นค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ของ f นั่นเองก็คือของฟังก์ชันนะครับ ของฟังก์ชันอ่า เรียบร้อยนะครับเราวาดเส้น จำเอ่อเพื่อหาค่า สูงสุดและค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เรียบร้อยนะครับต่อมาขั้นที่สาม ขั้นที่สาม สรุปคำตอบนั่นเองนะครับ เราจะแทนก็คือ f ลบหนึ่งนั่นเองอ่ะเท่ากับสองจากโจทย์ข้างบนนะครับผม แทนค่าลบหนึ่งเข้าไปใน x นั่นเอง สองคูณด้วยลบหนึ่งยกกำลังสามลบด้วยสามคูณด้วยลบหนึ่งกำลังสองลบด้วยสิบสองคูณด้วยลบหนึ่งนะครับบวกด้วยสามทั้งหมดนี้จะเท่ากับสิบนั่นเองนะครับผม ต่อมาเราจะแทน x ด้วยสองนะครับ f สองเท่ากับสองคูณสองกำลังสามลบสามลบสามคูณสองกำลังสองลบสิบสองคูณด้วยสองแล้วก็บวกด้วยสามนั่นเองนะครับ ในเมื่อบวกลบออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับคำตอบเท่ากับสิบเจ็ดลบสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ สรุปก็คือ ดังนั้น จุดสูงสุดสัมพัทธ์นะครับ ของฟังก์ชัน คือลบหนึ่งแล้วก็สิบนั่นเองนะครับ และจุด ขอย้ายขึ้นไปด้านบนนิดนึงนะครับ และจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ ของฟังก์ชัน คือ คือสองแล้วก็ลบสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ นี่คือคำตอบนะครับผมอ่าต่อมาเราจะเป็นปริพันธ์ของฟังก์ชันนะครับผม คือโจทย์ให้มันก็คือจงหาพื้นที่ปิดล้อมอ่าด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองกับแกน x จากลบหนึ่งถึงสองนั่นเองนะครับผมอ่าเราจะมาดูวิธีทำกัน วิธีทำวิธีทำอ่ะกราฟของ y เท่ากับหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองครับ เป็นรูปพาราโบลา พาราโบลา พาราโบลาหงาย นั่นเองนะครับผม และนะครับผม f x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์สำหรับสำหรับนะครับสำหรับทุก x ที่เป็นสมาชิกของลบหนึ่งถึงสองนั่นเองนะครับผม ทีนี้ดังนั้นเราจะมาวาดกราฟกันก่อน กราฟนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับผมอ่าเราจะมาวาดกราฟตรงนี้ก็คือศูนย์นั่นเองหนึ่งสองพุ่งเข้าหา x นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือลบหนึ่งและลบสองขึ้นไปหนึ่งสองสามโดยที่พุ่งเข้าหา y นะครับผม อันนี้เราจะมาวาดเส้นกราฟกัน เส้นกราฟก็จะออกมาได้ประมาณนี้ครับผม พาราโบลาแบบหงายปึ๊บ อย่างนี้นั่นเองนะครับ ขออนุญาตปรับให้มันสมดุลนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นประมาณนี้พาราโบลาแบบหงาย ดังนั้นจุดที่เราสนใจก็คือตรงนี้ครับผมปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ นี่ที่เข้าหาสองและลบหนึ่งนั่นเองลบหนึ่งจุดที่เราสนใจก็คืออยู่ตรงนี้และตรงนี้นะครับผม จะให้ตรงนี้แทนเป็น A นะครับผมอ่ะต่อมาเราจะให้อ่ะให้ A แทนพื้นที่ปิดล้อม ด้วยเส้นโค้งนั่นเองนะครับ ด้วยเส้นโค้งนะครับผม โดยที่ y เท่ากับหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองกับแกน x จากลบหนึ่งถึงลบเอ่อถึงสองนั่นเองขออภัยครับ เนื่องจากเนื่องจาก F x นั่นเอง f x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ สำหรับ ทุก x ที่เป็นสมาชิก ลบหนึ่งถึงสองนั่นเองนะครับผม เราจะได้ออกมาว่าจะได้ a เท่ากับ สอง หนึ่ง ลบหนึ่งนั่นเองนะครับ หนึ่งส่วนสอง x กำลังสอง dx นั่นเอง เท่ากับ x กำลังสามส่วนด้วยหก จะได้เท่ากับออกมาก็คือ สองส่วนหกกำลัง ขออภัยครับ สองกำลังสาม ส่วนด้วยหก ลบด้วย อ่า ลบหนึ่งกำลังสาม ส่วนด้วยหก เท่ากับเก้าส่วนหกนั่นเอง ที่หาเอาค่าออกมาได้ เราจะหาเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราจะหาเศษส่วนอย่างต่ำได้เท่ากับสามส่วนสองนั่นเองครับ ดังนั้น พื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนะครับผม พื้นที่ปิดล้อม ด้วย เส้นโค้ง นะครับผม f x เท่ากับ x กำลังสองลบด้วยยี่สิบห้านะครับผม กับ แกน x จากลบสอง ถึงสี่ อ่ะขออภัยครับผม เขียนผิดนะครับ ขออภัยขออภัยนะครับผม f(x) เท่ากับลบยี่สิบห้านะครับ กับแกน x ที่ เส้นโค้งนะครับ ขออภัย นะครับ เส้นโค้ง นะครับ f ขออภัย เอ่อ y เท่ากับหนึ่งส่วนสอง x กำลังสอง กับแกน x จาก หนึ่ง จากลบหนึ่งนะครับ ถึง สอง เท่ากับ สาม ตารางหน่วยนั่นเอง วันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอ จบการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ